โอ้แรงมากเลยทีตั้งแต่เปลี่ยนเป็นปั๊มสายนี่
เนาะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
จะขับแรงไหน
เฮ้ยอันนี้ชอบเซลอื่น
เชื่อไหนไม่ได้นะ
เอ้าสาวนัดเป็นไรนี่
จังมา
โอ้ยับเอ้ยสาวนัด สาวนัดดัมซิงครับ
ไปบนทางไปทาง
ฮะ
ไปทาง ดูกลัวโดนเสงดู วิสัยดู
เฮ้ยชนกันนะพี่ ถอยถอยถอย
ก็เดินหน้าไปวะจะเป็นไร นั่นแหละเขาเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
เขาจะเข้าล็อกนี้
โอ้ไปเข้าล็อกนู้นด้วยกันก็ได้
นี่รถหลัง นี่ครับอยู่กับไอฮิงครับ ฮิงสายจวด ได้กี่เที่ยวแล้วจ้า
ขับรถปวดจะเห็นสิ
ฮะในตัว ได้กี่เที่ยวแล้ว
ไม่รู้
ถึง10ยัง
20นะ
โอ้แจ๋ว
ไม่หอมหรอก กินแล้วหอม
หอมอะไรปิดแมสเนาะ
ว้า
อ๋อสาวนัดถอยไปบอกไม่เอาหน้าเข้าไปใช่ไหม
น่าจะถอย
เออเอาหน้าเข้าไป ถอยไม่ได้หรอก
ว้า
อยู่กับหน้าโอ้ ดูไปไหม อติโท อยู่กับหน้างานปลาสุนครับ
ทำไมมันอย่างเงี้ย
เละเฟะไปหมดเลยมั้ย อ้าวเรียบร้อย โอ้เอาไม่อยู่ครับเอารถอาฮีไม่อยู่ครับ ใครซับปะเฮ้ย อยู่แล้วครับ โอ้เรียบร้อย พี่สี่อย่างครับไม่ยอมอยู่แล้ว นี่ทำไมเอเย็นเหรอวะ แรงจริง จอด ยอดมาก
ตก
เอ๊ะ
นี่มีหลุมไหม
มีแหละ เอ้ยชบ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 เนี่ย เดินหน้าเข้าไปนี่
น้ำมันไหลมาไม่ใช่อะไรหรอก
มันซึม
ว้าเกือบตกหลุมเลย
ถ้าตกนี่เรียบร้อยนะ
น้ำด้วย
ล้อหน้าด้วย พี่ทำไมแอร์เย็นเดี๋ยววะ
เยอะเลยเนาะ
เออ นี่ครับแอร์เย็นมากเลยแอร์ว่าฮีครับ ทำอยู่ช่างไหนแอร์เย็นเนี่ย
ช่างดู
ป๊อด แอร์เย็นมากครับ เอ้า ดูน้องนัดเป็นไง ไหวไหม
อยู่ครับอยู่
อยู่แล้ว
อยู่ครับอยู่ อยู่นั่นแหละไม่ต้องไปไหน
เดี๋ยวซิเตอร์มาดันเฮ้ยโอ้ถอยเลยบ่ ใจเย็นนะเพ่
ไม่ได้น้องไม่ได้
โอ้ไม่ไปครับ อันตรายครับ
บอกข้าวเก่ง
โอ้
โอ้โคตรแรงอ่ะ
แรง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  พอแล้ว
เปลืองแต่น้ำมัน
เดี๋ยวรถดันเอา
เล่นดูพอด่านะ
เอาถอยอีกว้าวสู้เลย
ออกมาเดี๋ยวเปิดทางให้เดี๋ยวเปิดทางให้ออกมา
เบาๆข้างหลังลื่น โอ้สาวนัดสุดยอดเลยครับ
เก้าหัวแล้วอ่ะ
เอาไปอีกแล้ว โอ้แน่นอนเลย
โอ้โคตรแรงอ่ะ
โอ
เฮ้ย
้สุดยอดครับ
ยอด
สุดจัดสุดจัด
มาไม่ไปเลยเหรอ ไม่จะข้างทำไม โอ้
โอ้แรงแรงแรง
ผมจะไปได้ไหมนี่
ไอ้ฮีเองอย่าแพ้เขาเด้อ โอ
ไปตั้ง้แต่เริ่ม
สาวนัดดัมซิ่งครับไม่ธรรมดาครับ
ว้าว
ไอ้ฮีเอาไง
ทำไมจะไปกับเขาได้
ฮะ
ทำไมจะไปกับเขาได้
เดี๋ยวมาดูไอ้ฮีครับ
มันลื่นนะเนี่ย
มันลื่นมันไม่ได้จมมันลื่น เหยียบน้อย โอ้ฮีไม่ได้เบ่งเลยครับ โอ้ โอ้สุดยอดเลย ยิง
อ่ะ
สุดยอดเลย
ปิดเครื่องปิดเครื่อง
โอ้เจ้า ไม่ได้ออกแรงเลยครับอาฮีครับ ทีอันนี้คือเครื่องอะไรนะ
8E
8E ใช่ไหม240บอก
26
โอ้ 8E มัน24นั่นแหละ
8E 8E มันไม่รวมเทอร์โบมันก็24เลย
ใช่ไหม
ใช่
ได้บ้าง
ขึ้นไม่อย่างเดียวมอไซค์แค่นั้น
เนี่ยต้องเอาดินมาโปะตรงทางขึ้นนี้ด้วยไม่ให้มันเป็นพัก
เขาต้องชะลอ
เนี่ยเคลียร์เอาแถวๆเนี่ย
โปะหมดแล้วโปะจนวิ่งยังมันเป็นอีกแล้วเนี่ย
ฮะ นี่
อันนี้ก็คือเขามาแล้ว
ไหน
โซ่
ไม่คอยตานวะกระบะยาวเนาะ
นั่นแหละ
กระบะต่ำแต่ยาวใช่ไหม
ใช่ พวกดูรถเขาอังในบ่อเต็มเลย
รถตักน้อย
เรา
แบ่งไปนู่นบ้างเหรอมงคลฟาร์มอ่ะ
รถเรานี่เหลือ ไม่โคจะรออีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก2 คันอีก
ว่าแต่ทางไงยับแล้วเนาะ
ทีนี้นี่ถ้าไม่มา
นี่ถ้าฮะ
พี่นี่ถ้าไม่มาวันนี้หมดสิทธิ์แล้ว
นี่ถ้าไอเซ็กเป็นเฟือง10เก่านะเฟือง11นะจบเลยนี่
ร้องเลยเลย
ร้องเลยกลับบ้านด่วน อันนี้มันคลานมาเลยดิเซ็กอะ ดึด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 มาเลย
คานได้ไหนก่อนผมไม่ยอม
ฮะ
คานได้ก่อนผมไหม
เอ๊ะของเองเครื่องใหญ่กว่าเนาะ
นี่
แสนเท่าไหร่นะเครื่อง
ไม่ใช่หน่อยๆนะมั้ง
เฮ้ย น่าสนเลย
เครื่องนั้นมันถ้าทำเครื่องก็ไม่จบแล้วอ่ะ
ไม่จบไม่จบ
เปลี่ยนเครื่องใส่
เพราะว่ามันเสื้อมันร้าวแล้ว
นั่นแหละเปลี่ยนเสื้อยัด 8E ให้เซ็ก ทีนี้รถน้ำมันจากรอบว่าเครื่อง10ช้าๆทีนี้ เท่าของผมเลยเมื่อเช้าผมเหยียบรอบพันเดียวเองมันอะไร
ไม่มันเป็นกับเกียร์ยิง อ้าวอยู่นี่ก็มีแมคโครไปเขาไม่ขุดเหรอ
ไม่มี
โอ้
ตรงเนี้ยไม่มีไมโครในบ้านนี้ขุดเลย มีแต่รถดำมาขอวิ่งเลย
นี่ โอ้ชาวบ้านนี่เฮ้ยตะลุมตุมตำเลยนะนี่เนาะ
ทำไงได้เนาะ
ร้องเรียนกระจายเลยวะ
ร้องเรียนแล้วรอบหนึ่ง
มันเยอะเกินไงรถอ่ะ
เอาก็ทำไงได้เพราะว่าคุณต้องอยากได้สระใช่ไหมล่ะอยากใช้น้ำประปาก็ต้องทำ
ต้องทำใจเนาะ
ใช่ เพราะว่า
ยิงสาวขายไส้กรอกสวยวะ เฮ้ยเทรลเลอร์ใครสวยเลย
เทเลอร์เขารถไม่คูนั่นเลย
เอาเขาเทใกล้เถอะ
เดี๋ยวก็เปิดเลี้ยวใกล้ๆเลยเปิดนะ
อันตรายนะเปิดนะ
นั่นเลย
ส่งสัญญาณมาจากไกลๆหน่อย <laughs> โอ้เทใกล้วะพวกนี้
โอ้โหก็มีไกลแต่ยังไม่เท เทไม่ได้มันเชะ ปล่อยเข้าไป ที่ไหนได้ตังค์เหมือนกัน ให้จะกินบินไว้เนี่ย
บอยแซกเลยทำไงอ่ะ เดี๋ยวนี้มันจะกลับบ้านเลยบอยแซกด้วย
เขาเอาตอนเย็น ฮะ
เดี๋ยวมันจะกลับบ้านเองบอยแซกด้วย ว่าจะเอายังไงยังไงนะ
อ๋อเดี๋ยว
ไอ้แซกมันจะหนีหรือเปล่าวะ
โอนหนีไม่ได้เลย มันไม่หนีหรอกมันมานี่มันก็สนุกของมันอยู่มันนั่งหัวเราะไอ้ของมันอยู่
นี่ เอ้ยอย่าไปกวนมันเนอะ ฮะ
ไม่ก็ไปว่าสนใจอะไรให้งานทำแล้วไม่อยากทำก็ไป
ไม่เองอย่าไปกวนมันนะเดี๋ยวมันเตะ นี่ครับรถหล่อครับ น่าจะหล่อสุดในทีมงานหรือเปล่า
นี่เรากว่าดิ
นี่หน้าเลดเนาะเดี๋ยวจะมีหาเลดใส่ก่อน มีใครทิ้งบ้างวะ นี่ครับเหมือนฝูงมดเลยครับรถดำ เต็มหมู่บ้านเลยนะ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ รถจมนะครับรถจม ตอนรถตกน้ำอ่ะจำได้ไหมที
เขาตรงไหนคู่เขาขุด
นี่ไงตกข้างหลังเนี่ย
ซันนี่เขาขุดอยู่นั่นดิ เมียดิ
อ๋อตอนนั้นนะ
ของนายกอ่ะ
อ๋อ รถนายกใช่ไหม
ใช่อีกคันหนึ่งจอดกลางอยู่
อีกคันหนึ่งไงที่จมน้ำอ่ะ
ที่จมน้ำจอด
จอดอยู่ไหน
อยู่บ้านเลยเนาะ
นี่ อันนี้เป็นงานของนายกป่ะ
ไป
งานเนี่ย
มางานของมงคลฟาร์ม
อ๋อ
อันนั้นเขาโยนคันของเขาต่างหากงานของเขา
ใช่ไหม
ใช่ เราไม่เกี่ยวเรา เอาดินออกกับดินสโลปกันนั่นเองมงคลฟาร์ม
ก่อการยางโอ้ วันนี้ใครออกมา โอ้รถเยอะแยะไปหมดครับต้องระวังนะครับขับเร็วไม่ได้นะ ต้องระวังต้องระวัง
งานหน้าผม
อันนี้ก็สบายคนที่จะถมดินแถวนี้เนาะได้ราคาถูกเนาะ
ใช่ได้ราคาถูกแต่กว่ายังไงไม่รู้
ฮะ
มันไม่ยากไงเขาวิ่งฝุ่นด้วยเราเรียน
วิ่งยาก ก็ทำยังไงล่ะ
เอาไง เอาล้อลอยฟ้า
พูดถึงถ้าเข้าประชาคมแล้วมีปัญหาหรอก พร้อมเขา
มันมีคนขัดไง
โอ้เสียนิดครับ
อะไรโต มันไทยนั่นแหละ
ดีที่เองไม่ต้องไปอ้อมลาดยางใช่ไอ้ฮิง ไปเทข้างนอกนะครับดีที่ไม่ต้องอ้อมนะ
ออกมาได้ยูเทิร์นยอมเลยเลย
ถ้าไปยูเทิร์นฝั่งนู้นนะเองจบข่าวเลย กว่าจะได้แต่ละเที่ยว
เขาก็ให้
เนี่ยนี่ยังไม่เทป่ะ ปลูกหญ้าแล้วนี่
ผมตะไคร้
โอ้เสียดายเนาะถ้ายังไม่ปลูกเนาะ
นั่นแหละ
ผมโอ้โห ต้องเสียสละนะ อยากได้ดินราคาถูกต้องเสียสละ
อ๋อเมื่อกี้เขายังถอนข้าวออกเลยถอนกล้าออก
นี่
สองไร่นะครับไม่ถอน
มันต้องเสียสละครับถ้าอยากได้ดินนะ ทางหลวงมาไหมนี่
โอ้ยไม่พูดหาอะไร มันจะมา ชาวชุรินโหดด้วย
โทษไหม
สุดยอดเลย
นี่ก็บอกว่าดาบมิมอ่ะ นี่ครับวิ่งอยู่เส้น24เลยครับ2499อันธพาลคลองเมือง <laughs>
ช่องวันเที่ยว
ระยะทางประมาณ2 กิโลครับ ไปกลับน่าจะประมาณ4 กิโล
ช่องวันเที่ยว
ฮะ
สบายเลยตรงนั้นช่องวันเที่ยว
ใช่ไหม โอ้เทตรงนี้เองครับ อ๋อมงคลฟาร์มโอ้เทด้วยกันนี่เลยบ่
ใช่
อันนี้กี่ไร่
2,000 เที่ยวค่ะ
2,000 เที่ยว
ใช่
สุดๆไปเลย
ไปยิงเขานะ
แจ๋วเลยครับ
ตรงนี้ไม่ใช่เขาจะถอนเอาตะไคร้ออก
เออ
อ๋อคือไม่เป็นไรทำไมทีแค่นั้น
เทไม่ได้มา
ถอยไม่ถึง
ถอยไม่ถึงถอยไม่ถึง
คันเร่งมีให้เหยียบไม่ผ่านกันเหยียบ
เย้
ช่วยบดน้อยทางเหยียบช่วยบดหน่อยจะได้ทีง่ายๆ
ตัวอื่นไปตั้งกองไม่ได้นี่
จมไม่จมแล้ว
มันน่าตั้งกองได้นั่นนะ
ไม่จมเราหนึ่งมิดรอเลยฟังเนี่ย
นี่ จมอยู่ตรงไหน
ต้องให้กองดินนะ
โอ้
พวกเขาตั้งกองเขาปูเลยนะเขาตั้งกองได้ ผมเนี่ย พ่อ เล็กเซเตอร์ทำไมเบี้ยวจ่อ
เออ เฮ้ยไอ้นั่นมันทับเลย
บอกด้วยเหล็กเซอะเหล็กเซอะ เหล็กเซแกอะ
มันหลุดออกมา
ของพี่นัทอะ มันเบี้ยวหมดแล้ว
เอ้า เสียคริสโอ้ได้รถใหญ่ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวบอกไอ้นัดก่อน เดี๋ยวจอดตรงนี้บอกนัดก่อน ว่าไม่ทันแล้ว
เอาลงอ่ะ
ถอยไปเทเลย กระจกเปิดได้ไหม ฮะ ไอ้ยะ นัด นัด เหล็กแส้มันตกมา เบี้ยวมาเลย
ยกหมดเลยไม่ได้บอก
เบี้ยวมาแล้ว นี่สาวนัด ดัมซิ่ง จะโดนเสียเต้ยบนไหมนี่
ไม่เหลือ
ฮะ
ไม่เหลือ
<laughs> เลดอย่างดีเลย
ธรรมดาโยกดำโยกตอนนั้นแหละ เพราะว่าเคยเป็น
เออที่ยกน้ำถอยใช่ไหม
ใช่ โยกดำถอยแล้วมันก็หลุดลง
โอ้มันเทไม่ได้ข้างในเนาะแฉะเนาะ
ฝั่งเนี่ยยิ่งแย่เลยเนี่ยผมมาปลึบตรงนี้เลยนี่
ไหน ตรงไหน
เดินหน้ามาปลึบเลย
โอ้อันนี้มันใครมาเทไปนี่
คนฟาร์ม
พี่มันคนฟาร์มทำไมเทได้เยอะกว่า
โอ้เขาเทตั้งนานแล้ว ผมไม่ใช่ผมไม่รู้ครับ ก็ผมบอกใคร
ไอ้ก็บอกโชเฟอร์เลยเนาะ
โชเฟอร์บอกไม่ได้ โชเฟอร์ใครใหญ่ ใครใหญ่บอกไม่ได้
ใช่ไหม
รถใครใหญ่ตอบกลับคืนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้อง สงวนลิขสิทธิ์ใคร
นี่เรามีทางอ้อมนะครับถ้าไม่มีทางอ้อมนี่เรียบร้อยเลย ต้องไปย้อนสอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ